โอ้ ลองหาพี่จิแล้วครับพี่จิเมื่อไหร่จะมาครับ เอ้า พี่จิอยู่นี่ได้ไงเนี่ย จีเรียกน้องไปหน่อยเร็ว จีเรียกน้องไปหน่อย เรียกน้องไปหน่อย โอ้พี่จิมาหลบฝนอยู่นี่เอง โอ้ ครับสวัสดีครับผมเอ้า วันนี้นะครับอยู่กับพวกเราพ่อลูกนะครับผม บารมีนะครับยักษ์น้อยนะครับวันนี้ ฝนตกเลยครับผมบารมีอยากไป รับพี่จินะครับผม พี่จิไม่รู้มาหรือยังครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวบารมีจะขออาสาไปรับพี่จินะครับวันนี้ คิดถึงพี่จิมากเลยฝนตกด้วย เอามาลูกมาคนเก่งมาเร็ว คนหล่อมา เนี่ยครับบารมีเดินดุมดุมดุมไปแล้วครับผม จะไปรับพี่ชายนะฮะเอา รอก่อนรอก่อนเอา มาลูกมามามาคนเก่งมา ฝนตกแล้วไปแล้วครับบารมีครับ ค่อยๆลูกโอ้อาบน้ำอย่างรอเลยวันนี้ จะไปรับพี่จิของเขานะครับ เอาลูกเอา เอา ฝนตกแล้วยักษ์น้อยเอ้ย พี่จิเมื่อไหร่จะมาพี่จิ เอาลูกเอามา รอพ่อด้วยคนเก่ง รอพ่อด้วย รอพ่อด้วยเร็ว โอ้ ลองหาพี่จิแล้วครับพี่จิเมื่อไหร่จะมาครับ เอ๊ะป่านนี้ยังไม่มาอีก มัน4 โมงกว่าแล้วนะเนี่ย ทำอะไรอยู่เนาะพี่จินี่เนาะ ยังไม่มา มาลูกมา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  มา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  มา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  เอา พี่จิอยู่นี่ได้ไงเนี่ย จีเรียกน้องไปหน่อยเร็ว จีเรียกน้องไปหน่อย เรียกน้องไปหน่อย โอ้พี่จิมาหลบฝนอยู่นี่เอง โอ้ โอ้ เอาเลิกเรียนนานหรือยังเนี่ย โอ้หลบฝนก่อน โอ้บารมีมารับพี่จิครับฝนตกพอดีเลยครับผม นี่ลงมาก่อนนะ ลงมาก่อนมาจับช้างด้วย เอา เอา โอ้ ฝนตกหนักครับ บารมีมารับพี่ชายครับร้องหาพี่ใหญ่เลยครับเมื่อกี้ นึกว่ายังไม่มานะเนี่ย โรงเรียนฝนตกไหม ตกแรงไหมล่ะ แล้วขับรถมาเจอฝนไหม
เล่นลิง
โอ้ ปล่อยกินหญ้าตรงนั้นแหละ ปล่อยกินหญ้าตรงนั้นแหละ โอ้ครับฝนตกครับเดี๋ยวให้ฝน ซานิดๆก่อนนะครับเราถึงจะไปนะครับผม ตอนนี้นะครับบารมีมารับพี่จิโอ้ อาบน้ำยังโลเลยครับผิวดำเลี่ยมมาเลยครับตอนนี้ เอาไปบ้านเลยไหมใกล้ๆ ฮะ ไปบ้านเลยเนาะ บารมีไปบ้านเลยดีกว่าไป เดี๋ยวพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้อะ โอ้ยมาแรงแล้วไปยังไม่ได้หรอกมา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  มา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  โอ้ครับฝนตกแรงมากครับผม มีลมด้วยครับวันนี้ ยักษ์น้อยมารับพี่จินะครับแต่ว่ายังฝนตกครับ เราลงฝนกินก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับ โอ้ อันตรายมากเลยครับผม โอ้ ทั้งฝนตกทั้งลมเลยครับวันนี้โอ้ ตอนนี้พวกเรารอให้ฝนซาก่อนนะครับ พี่จิกลับจากโรงเรียนนะครับผม ก็ได้หลบ ฝนก่อนนะครับอยู่ที่โรงงาน กระดาษนะครับผมตรงนี้นะครับก็ปล่อยให้ ยักษ์น้อยกินหญ้านะครับผม โอ้เย็นสบายมากเลยครับวันนี้ สบายไหมวันนี้ไปเรียนเป็นไง
สบายครับ
ปิดเทอมวันไหนล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
โอ้ เดี๋ยวฝนใกล้จะซาแล้วนะครับผม โอ้ยักษ์น้อยวันนี้อาสามารับพี่จินะฮะ อาบน้ำมาอย่างหล่อนะครับมาเจอฝนตกพอดี เนี่ยครับ น้ำไหลเข้า ในหมู่บ้านเลยนะครับผม ที่นี่โรงงานกระดาษนะครับ โอ้โห สดชื่นแจ่มใสนะครับวันนี้ บารมีก็มารับพี่จิ จอดรถทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารอให้ฝนซาก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าฝนจะเริ่มซาแล้วนะครับผมตอนนี้ ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลยเอา
โอ้ โอ้ยโอ้
โอเคฝนซาพอดีเลย
โอ้
ฝนซาพอดีเลยครับผม พร้อมหรือยัง
เอาครับ
พร้อมเบนช้างไปเลยครับ บารมีมารับพี่จินะครับวันนี้
ไปเลยใช่ไหมครับ
ไปเลยครับผม ไปเลย ขี่ออกไปเลยครับโอเค ระวังระวังด้วย บารมีมารับพี่จิกลับบ้านแล้วนะครับ โอ้ แฉะ พื้นแฉะเลยครับผม โอ้ก็มาเจอพี่จิหลบฝนอยู่พอดีนะครับผม นี่แหละครับผม พี่กับน้องนะครับ เปลี่ยนกันมาส่งมารับพี่จินะครับผม ความรักความผูกพันนะครับ โอ้เยี่ยมยอดมากเลยครับผมวันนี้ บารมีตัวโตขึ้นเยอะเลยนะครับผมจะเป็นหนุ่มแล้ว รับส่งกันนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยบารมี มารับพี่จิกลับบ้าน ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว โอ้น้ำไหลเข้าเต็มบ้านเลยวันนี้ โอ้ถึงบ้านแล้วครับผม โอ้สุพรรณษา โอ้ยพี่จิไปไหนมาพี่จิไปไหนมา ถึงกันมากเลยครับผม คิดถึงทั้งสุพรรณษาทั้งบารมีทั้งพี่จินะครับ โอ้ถูใหญ่เลยถูใหญ่เลยอ้าวพี่จิขี่ไปหลักเลยครับ <laughs> สุพรรณษาถูใหญ่เลยครับเมื่อกี้ โอ้นะครับ สุพรรณษาเป็นไงลูก เป็นไงโอ้สุพรรณษาคิดถึงพี่จิแรงนะครับ พี่จิเข้ามาแล้วเขาขี่พี่บารมีเขาขี่ บารมีมาแล้วนี่ ฝนตกเลยเปียกกัน พี่จิลงมาแล้ว บารมีไปรับพี่จิฝนตกเลย ฝนตกเลย เอามัดช้างเสร็จหรือยัง เอาออกมาเลยครับ โอ้นั่นไปจุ๊บพี่อ้อกันเร็ว จุ๊บพี่อ้อก่อน กลับจากโรงเรียนแล้วครับวันนี้ ขี่บารมีเลยครับ สุพรรณษาไง ไปหาน้องก่อน
เพื่อนแรง
พี่จิมาแล้วพี่จิมาแล้ว น้องสาวคนดีวันนี้จุ๊บไม่ได้หรอก <laughs> เขาไม่จุ๊บหรอกวันนี้นะดูตัวตัวเองสิ
ล้างตัวก่อน
ดูตัวของตัวเองหน่อยสิ
สังกะสีมันรั่ว
ฮะ
สังกะสีมันรั่วนะเห็นมันเล่นน้ำฝน
โอ้สังกะสีมีสังกะสีรั่วนะครับเพราะว่า เราใช้สังกะสีเก่าจากโรงช้างที่เราย้ายมานะครับผม โอ้ เนี่ยครับรั่ว <laughs> ก็อยู่ๆไปก่อนนะครับ สังกะสีก็รั่วนะครับผม มีผู้ใหญ่ใจดีท่านใด อยากจะช่วยน้องสุพรรณษาก็ยินดีนะครับ <laughs> เนาะสุพรรณษาเนาะ จะได้อยู่แบบสบายๆหน่อย ครับผม โอ้ สุพรรณษาเล่น น้ำฝนเลยครับวันนี้ เอาก้นลงถูเลยนะครับโอ้พี่จิมาแล้ววันนี้พี่จิเขาไม่เล่นด้วยเพราะว่า ตัวเองติดตมเต็มเลย
พันษามอมแมมเขาเลยไม่เล่นด้วย
มอมแมมวันนี้นะครับ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อได้แหงานก่อนพ่อจะเปลี่ยนสังกะสีให้ นี่ เป็นรูจองปองเลย เดี๋ยวพ่อได้แหงานก่อนเก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนสังกะสีให้นะลูกนะ อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน พี่จิมาเร็วเข้ามาหน่อยเร็ว เป็นยังไงครับไปโรงเรียนวันนี้
สนุกครับ
เรียนรู้เรื่องไหม
รู้ครับ
โอ้ดีดีลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมบ้าง
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผม
ครับ
ก็ต้องขอตัว ทำงานเก็บกวาดอึช้างก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ ยักษ์น้อยมารับพี่จินะครับ กลับจากโรงเรียนนะครับกลับมาบ้านนะครับผม ฝนตกเปียกนะครับเย็นชื่นใจสบายตัวนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านรับชมคลิปในวันนี้จงมีความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ จุงกา